สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน โรงเรียนโครงการกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อ การเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีธนุ วงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้ นางสาวพัชรกัน เมธาอัครเกียรติ ผู้อำนวยการสำนักการคลังและสินทรัพย์ รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนระดับประเทศ ภายใต้การประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงแรมเอวาน่า บางนา กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวพรเพ็ญ ทองสิมา ผู้เชี่ยวชาญด้านประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนตามพระราชดำริ และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหาร ครู และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงโอกาสนี้ นายนรินทร์ เส้งล้ำ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ร่วมเยี่ยมชมการจัดงาน และให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมแข่งขัน และคณะครูผู้ควบคุม การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล และได้พระราชทานแนวทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมเวลากว่า สี่สิบ ปี โดยมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนได้รับการพัฒนารอบด้าน ทั้งด้านสุขภาพ สติปัญญา ทักษะอาชีพ คุณธรรมจริยธรรม และการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติ การจัดงานปีนี้กำหนดหัวข้อ การเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนได้แสดงความรู้ ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เชื่อมโยงกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งคัดเลือกผู้ชนะเลิศแต่ละกิจกรรมระดับประเทศ เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกับหน่วยงานอื่นๆ ที่สนองงานในพระราชดำริอีก หก หน่วยงานต่อไป สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ประกอบด้วย เจ็ด ประเภท ได้แก่ การเล่านิทาน การสร้างสรรค์ศิลปะด้วยการตัด ปะ ฉีก การวาดภาพระบายสี การเขียนคัดลายมือ การเขียนเรียงความภาษาไทย การเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ และการนำเสนอผลงานนักเรียนตามหัวข้อ การเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เปิดโอกาสให้นักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมแข่งขันตามช่วงชั้นที่เหมาะสม โดยมีนักเรียนจาก สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศ ได้แก่ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน จาก สามสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมด้วยคณะครูผู้ควบคุมและคณะกรรมการ รวมผู้เข้าร่วมกว่า สี่ร้อย คน บรรยากาศการจัดงานเต็มไปด้วยความคึกคัก สะท้อนให้เห็นถึงพลังของเยาวชน และความตั้งใจของครูผู้สอนในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนการประชุมเชิงปฏิบัติการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนระดับประเทศในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณ และสืบสานพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีแล้ว ยังเป็นเครื่องสะท้อนถึงคุณภาพการจัดการศึกษาในโรงเรียนตามพระราชดำริ และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติที่มุ่งสร้างพลเมืองรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างสมดุลทั้งด้านความรู้ ความดี และความสามารถ ควบคู่ไปกับการสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย และการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อก้าวสู่การเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนชามสมบัติ โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี Good morning everyone. My name is เนชามสมบัติ I am study at อนุบาลปทุมธานี School ค่ะ หนูดีใจมากที่ที่ที่หนูได้มารับรางวัลในวันนี้ค่ะ กิจกรรมการเล่านิทานในวันนี้ค่ะ หนูขอขอบคุณ โครงการโครงการกพดในวันนี้ค่ะ ที่ทำให้หนูมีกิจกรรมที่ดีๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริยา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มาจากโรงเรียนแม่แม่จวาง หนูดีใจที่ได้มาแข่งขัน หนูภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขัน รอบต่อไปนี้ หนูจะตั้งใจค่ะ ค่ะ